กดเลยครับใครพร้อมกดเลยครับ พร้อมยังเออพร้อมยังเออ พี่ กดเลยกดเลย เร็วเร็วเร็วทุกคน ทุกคนสตันเลยทุกคนสตัน ไม่ไหวว่ะ โอ้โห ลองให้เป็นสายเลือด ตัวน้ำแข็งว่ะตัวนี้ก็ น่ารำคาญเหมือนกันนะตอนนี้ชอบทำให้มีอารมณ์อ่ะยังไงครับแข็งครับผมแข็งครับ คนแรกของเรานะครับอ่าคุณแซนนะครับนักโทษนะครับกาเฟลของเราครับอ่าชายมีโชคครับส่วนนักโบราณวัตถุของเราก็คือคุณ ไอ พี โอ นะครับแล้วก็คุณเบสทหารรับจ้างนะฮะส่วนอ่า Marry ของเราครับ เล่นตัวอะไรนะไอ้น้ำแข็งครับไอ้น้ำแข็ง สวยงาม พายน้ำเออน้ำแข็งนี่แหละเนี่ยผมเรียกว่าน้ำแข็งมันมันมันทำให้เรามีอารมณ์ทำให้เราแข็ง พายน้ำครับอย่ามา <laughs> น้ำแข็งเออตัวมันน้ำแข็งอ่ะน้ำที่ไหนทำให้คนอื่นแข็งได้น้ำไม่ไม่เคยทำให้ใครแข็งเออน้ำแข็งมาได้เป็นคนแข็งอ่ะ <laughs> เอาละครับตอนนี้ครับแหม่อารมณ์แบบนางเงือก เลยครับแหม่ ดีคุณคุณเล่นไม่ได้อ่ะคุณอยู่ไหนนะคุณคือคนไหนนะคุณคือไอ้อันนั้นอ่ะ เพื่อนของคุณแซนคุณคือ ฮาฮาอะไรไม่รู้สิอย่างไหนฮาฮาชื่อฮาฮาแต่ในคุณเบนเราโดนไล่กระทืบนะครับมองหลังครับหนึ่งทีครับมันวิ่งไวมากครับเดี๋ยวฆาตกรตัวนี้ครับก็มาใส่แต่อ้อมหลังไปหนึ่งทีแล้วใช่ใช่แหมว่าฮาฮาเนี่ยครับ สวยเลยแต่เบสจุกมาได้ครับก็ถือว่า skill ดีอยู่นะแต่มันวิ่งเร็วจังอะอืม ทำไมเซอร์มันวิ่งไวขนาดนั้นวะผมไม่เคยวิ่งไวขนาดนั้นเลย ลงแรงอยู่อ๋อครับผมแหมไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาเล่นด้วยนะเมื่อกี้แหมเมื่อกี้คือ คนขาดจริงๆฮะก็เลยให้เพื่อนของเพื่อนเชิญเพื่อนของเพื่อนว่ะ สวยครับเอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำแข็งชัดๆเลยโอ้มีอารมณ์มาก สวยครับตอนนี้โดนฟาดเป็นหนึ่งฮะแล้วล้มเข้าไปฮะจังหวะธรรมชาติแบบนี้ ก็อ่ามาแขนกันก่อนนะฮะ สวยเลยชัดไปก่อนนะว่ะ <laughs> ตอนนี้ครับอ่า คุณเบ้นแล้วครับโดนอ่าแขนเข้าไปครับฆาตกรตัวนี้เราบอกว่าเก่งจริงๆครับเขาไม่เฝ้านะฮะคนคนนี้เขาไม่เฝ้ากัน และอ่าปาหอกเข้าไปครับแล้วก็ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอืม โอ้อย่างกับว่ายน้ำครับแต่ว่าอยู่บนอากาศฮะแล้วอยู่บนนี้ครับขออนุญาตวางวางไม้เข้าไปแต่เหมือนจะโดนฟาดหนึ่งทีครับนักโบราณวัตถุเราเจ็บเหลือเกินฮะอยู่นี้ จังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะปาหอกเข้าไปครับแล้วก็ว่ายน้ำบนอากาศฮะวิ่งเข้าไปครับตอนนี้ไล่ตามคุณ พี โอ ไอ พี โอ ครับกระโดดมาเจอหน้าครับแล้วกระโดดมาใส่กระทืบแต่โดนสตันนิดหน่อยครับฝั่งเขามีดาบเหมือนกันฮะแต่ยังไงต่อครับโดนมีแข็งครับมีอารมณ์ครับตอนนี้มีอารมณ์แข็งฮะจังหวะนี้โดนน้ำแข็งเข้าไปหนึ่งทีติดสถานะแข็งอยู่ตอนนี้ฮะใส่เข้าไปครับยังไงต่อโดนกระทืบครับแม่และล้มเข้าไปก่อนฮะไปไงจุกจะจุกเต็มที่ครับแหม่ต้องบอกว่าเล่นดีพอสมควรครับต้องชื่นชมเหมือนกันแต่ว่า อ่ามิสเตอร์คิวคนนี้เขาเดือดเกินฮะและว่ายน้ำกลางอากาศไปนะครับแต่ตอนนี้ทหารรับจ้างของเราครับได้รับความช่วยเหลือแล้วนะฮะตอนนี้ อ่ามีคนไปช่วยแล้วฮะสถานการณ์แบบนี้และเหมือนจะฮิวกันอยู่แต่เจอครับวันนี้ปาหอกเข้าไปอย่างที่และจังหวะธรรมชาติแบบนี้ครับโดนช็อตนะฮะแม่สวยงามจริงฮะคุณสแลนเอาเรื่องจริงแล้วฟาดเข้าไปครับแม่เจ็บไปหนึ่งแต่ยังไม่ตายครับยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะฮะตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งชีวิตแล้วปาหอกเข้าไปทำให้ตัวเองว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงแปดร้อยเมตรต่อชั่วโมงฮะผมเนี่ยภาคแบบผมแล้วกันนะผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่นเกมไม่ก็ได้เล่นเกมนี้ไงมือใหม่ไงก็เลยจะไม่รู้เท่าไหร่ ไม่รู้ศัพท์ของเกมนี้เท่าไหร่นะครับก็พากแบบผมมาแล้วกันว่ายน้ำเข้าไปครับตอนนี้ครับสถานการณ์แบบนี้ครับเช็คกันไปก่อนฮะยังไงต่อฮะ อืมตรงนี้ครับ เอาวะ เอาวะมีแผนนะมีแผนในหัวใจครับตอนนี้ผู้รอดชีวิตก็ซ่อมเครื่องแล้วก็ฮิวกันไปอยู่นะฮะจังหวะนี้ครับสถานการณ์เดินเข้าไปครับแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับผมกระโดดมาใส่จะโดนหรือไม่ครับตอนนี้คุณแซนของเราครับอ่าโดนครับแหลกครับเน็ตผมแหลกฮะ สตันนิดนึงฮะจังหวะนี้สตันนิดนึงฮะ สวยงามจริงฮะรอ สิบสี่นาทีแล้วเหรอโอ้โหอะไรมาเนี่ย สวยเลยมีไปเดินครับกระโดดเข้ามาใส่ครับกระโดดได้สวยจริงฮะไม่เอาเรื่องจริงว่ะ ก็เอาเรื่องแล้วครับเขาอ่าโหดพอสมควรกระโดดเข้ามาเหมือนกันนะอยู่นี้กระโดดแดดเข้ามาใส่ทีแล้วมีสตันหรือไม่ไม่มีครับแต่ไม่เอาครับไม่สนใจครับตอนนี้ไม่เอาหรอกขอเอาคุณแซนก่อนฮะตอนนี้กระโดดเข้ามาแซนของเราตอนนี้เจ็บนะฮะถ้าตีไปอีกทีนี้อาจจะมีการล้มเกิดขึ้นได้ครับแต่การแบบนี้ยังไงฮะแซนวางไม้วางไม้วางไม่ทันฮะโดนหอกทิ่มทวงเข้าไปในหัวใจก่อนฮะแล้วล้มเข้าไปครับจังหวะแบบนี้อ่าเก้าอี้อยู่ใกล้เหลือเกินครับแต่ขออนุญาตอ่าวางไว้บนเก้าอี้หนึ่งที ตอนนี้เฟสอะไรครับเหมือนจะเฟสสองแล้วนะสำหรับแซนของเราฮะ โอ้ ในการแบบนี้ คุณเบนของเราครับเหมือนจะเป็นลายต่อไปหรือเปล่า เอาละฮะสถานการณ์แบบนี้ครับไม่ไปครับไปอีกทางฮะเนื่องจากเหมือนจะเขาไปช่วยกันนะเหมือนเห็นว่าเพื่อนไปช่วยเพื่อนแล้วก็เลยจะไปไล่กระทืบครับแหมคนภาคว่าไงครับผมสวัสดีครับ อ่าสวยงามครับตัวนี้กระโดดเข้ามาใส่โดนสตันฮะสตันแบบเออหนืดๆไปเลยทีเดียวฮะสถานการณ์แบบนี้ปาหอกเข้าไปแล้วว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงแปดน้ำมันมันว่ายอากาศแล้วว่ายอากาศเข้าไปทันทีแล้วตอนนี้เจ็บแล้วก็กระโดดมา ทืบ โดดมาได้ครับแม่กระโดดกองเข้าไปแบบความเร็วเร็วพิ้วเหลือเกินครับพยายามจะกระโดดสวนเหมือนกันแล้วกระโดดมาโอ้แต่ ไม่ไหวจริงฮะ แม่ถึงต้องบอกว่าหลบแบบดีสุดๆแล้วนะคือกระโดดกล่องแล้วฮะแต่ว่ายังโดนฟาดไปอีกทีทำให้กระโดดได้ก็จริงแต่ก็โดนสตาร์ทเข้าไปครับตอนนี้ฮะ อาการแบบนี้อ่าตายได้ยังครับสำหรับอ่ากาฟิลยังไม่ตายฮะโอ้พูดผิดตอนนี้เพิ่งเฟสสองเมื่อกี้ยังเฟสแรกอยู่ฮะ จังหวะแบบนี้ฮะ ยังไงต่อครับ แหมเบื่อมากเลยผมเบื่อไอ้น้ำแข็งนี่มากเลยครับที่เป็น เนี่ยเป็นรอยเท้าของพายน้ำเนี่ยครับผม เวลาเดินเข้าไปนี่โอ้โหจะติดแข็ง ตอนนี้ฮะยังไงต่อครับยังคงอยู่นะครับสถานการณ์แบบนี้ตอนนี้ซ่อมเครื่องไปแล้วสองเครื่องเออเหลือแค่สองเครื่องนะซ่อมไปได้สามเครื่องนะกาฟิลเดินมาไปเลยครับแม่กาฟิลของเราครับยังไงชายมีโชคกระโดดมาแล้วกระโดดมาแบบแบบแดดสวยมากโอ้ยสวยสุดเออเรียบร้อยฮะแม่ ลงไปหนึ่งทีครับปวดหัวกันเลยทีเดียวครับสำหรับกาฟิลเราฮะแต่การไม่ทำดีต้องบอกว่าเล่นดีแล้วนะสำหรับกาฟิลคือถ้าเป็นผมแย่กว่านี้เยอะ <laughs> พยายามอย่าดิ้นฮะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นครับจะมาสถานการณ์นี้สวยงามจริง ตอนนี้นักโทษของเราครับ มีคนไปช่วยไม่ทันนะฮะทำให้เสียชีวิตไปแล้วสำหรับคุณแซนของเราฮะนี่ยังไงต่อเหลือเพียงแค่สองคนเออสามคนเท่านั้นอีกหนึ่งคนโดนแขน อีกหนึ่งคนเจ็บอีกหนึ่งคนสุขภาพแข็งแรงดีครับแต่โดนไล่กระทืบอยู่ฮะตอนนี้สถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงต่อไปฮะ เอาเรื่องจริงว่ะ ปาหอกเข้าไปครับแล้วว่ายบนอากาศเข้ามาหนึ่งที เอาเรื่องจริงๆว่ะ สวยงามฮะสวยงาม เอาว่ะคุณเบสไม่สนใจเขานี้ซ่อมเครื่องฮะคุณเบสนี่ทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรนะอาจจะไม่จุกเครื่องแต่ซ่อมอ่าไม่จุกเพื่อนไม่จุกฆาตกรแต่ซ่อมเครื่องได้ดีตอนนี้เหลือเพียงแค่สองเครื่องเท่านั้นมีโอกาสที่จะรอดอยู่นะมีโอกาสที่จะออกจากที่นี่ได้นะถ้าซ่อมเครื่องเสร็จอ่ะแต่เบสของเราเหมือนจะโดนไล่กระทืบแบบนี้นะฮะแล้วสถานะแข็งแบบนี้โดนหอกทิ่มแทงแบบนี้ยังไม่เป็นไรฮะยังอยู่ครับยังอยู่ สวยงามสวยงามเบสเออโดนอุ้ยหลบได้ไม่ใช่เบสที่กาฟิลหลบมาได้เออแล้วโดนอะไรไม่รู้เหมือนครับเหมือนจะมา อา อากาศอะไรไม่รู้ใส่ครับแล้วอยู่ดีก็ล้มครับสำหรับกาฟิลเพิ่งตื่นมาและโดนเฟสสองล้มอ่าเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สองคนพลาดโทษเก่ง เอาใครล้มมาเนี่ยอยู่ดีก็ล้มฮะอยู่นี้ขอบคุณมากขอบคุณที่ชมครับแหมนี่ภาคมั่วนะฮะ ยังเป็นคนด่าผมด้วยซ้ำไปคือผมไม่เคย <laughs> คือนั้นผมยังไม่เล่นเกมนี้ยังไม่เป็นนะครับผมก็ภาคแบบ แบบแบบที่ไปเรื่อยไปเรื่อยครับไม่ใช่ศัพท์ของทางเกม ไอเดน ตัวนะฮะจอห์นนี่งามครับเหลือแค่หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นครับแต่เขายังไม่ยอมแขนนะฮะถ้าเกิดว่าแขนแล้วตายแล้วก็ท่อเปิดคืออ่าอาจจะรอดไปได้หนึ่งคนฮะแต่ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้เขาจะเอาเก็บหมดนะเก็บสี่มีเกี้ยวเพื่อความหล่อเท่ฮะ สถานการณ์แบบนี้ แต่ยังไงต่อครับตอนนี้เหมือนมีคนมาช่วยครับลุกเองฮะคุณเป้เราลุกได้ฮะสถานการณ์แบบนี้สองต่อหนึ่งฮะสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งกับอีกอ่า สองเครื่องนะฮะ เบนเราพยายามจะซ่อมเครื่องกันไปก่อนว่ะ เอาเรื่องว่ะ ยังไงต่อครับตึงเครียดฮะสถานการณ์ตึงเครียดแล้วฮะตอนนี้ พยายามจะหาเซอร์นะครับแต่หาไม่เจอนะฮะ เอาเรื่องมาเสือก็พยายามเฮ้ยเจอเลยโอ้เฮือตกใจสุดสุดขีดครับตอนนี้เราว่าตกใจสุดขีดเลยล้มเข้าไปแล้วเดินหมุนหมุนโชว์ด้วยครับ แม่เอาเรื่องจริงๆว่ะชายคนนี้ว่ะ สวยงามสวยงาม ตอนนี้เหลือหนึ่งคนเหมือนเดิมครับและไม่แขนนะฮะเพราะว่าถ้าแขนแล้วท่อเปิดนี่คืออ่าไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับถ้าจะรอก็ เอาวะอือหือฆาตกรไม่เห็นนะครับแต่วางไม้ไปได้ฆาตกรถึงกับอาหารควบกลับมาฮะจุดนี้สวยงามแล้วอาเดินบนอันนั้นติดน้ำแข็งนะติดสนามแข็งนะแล้วยังไงต่อฟาดเข้าไปหนึ่งทีแล้วตีเข้าไปทีแล้วตีไปทีล้มกันไปครับแม่หมุนรัวๆครับแม่เจ้าวันนี้ เก็บสี่มีเกี้ยวครับและ หมุนเข้าไป พยายามจะดิ้นนะฮะแต่เก้าอี้อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะปล่อยฮะเรียบร้อยครับแขน ไปอีกหนึ่งฮะตอนนี้เหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้น รอแรงยี่สิบนาทีแล้วโอเคครับยอมแพ้แล้วกลับมาถึงขาดสำเร็จฮะ แม่เดือดจริงๆครับสำหรับคุณคนนี้ครับ เอาเรื่องว่ะ ได้อยู่นะแม่ต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่เลยครับทั้งฆาตกรแล้วก็ผู้รอดชีวิตนะฮะต้องบอกว่าสู้ได้สูสีและมันมากครับผมในแมตช์นี้นะฮะ พี่ปิดไลฟ์ตอนไหนหนึ่งทุ่มไง โอ้นี่หนึ่งทุ่มเลยว่ะ โอเคครับโอเคประมาณนี้ครับพอปามคอนะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับสนุกมากครับต้องบอกว่าวันนี้คือเกมนี้ครับต้องบอกว่าคนยิ่งเยอะยิ่งสนุกนะฮะต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับในเรื่องทุกคนถึงแม้ใครใครจะไม่สนุกก็ตามครับถึงแม้คือผมเล่นไม่โหดไงก็อาจจะฆ่าผมง่ายหน่อยแต่ว่าผมสนุกมากครับคือมันมากเลยกับทุกคนเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันใหม่อ่าเมื่อเกลือต้องการนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายทุกคนนะครับ เย่ ฝากติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับฝากติดตามทุกช่องทางรู้เลยว่าจะเป็นอ่า TikTok Facebook YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าสุภาพบุรุษซอยหนึ่งครับภาษาไทยนะครับสุภาพบุรุษซอยอ่าเป็นภาษาไทยครับส่วนหนึ่งเป็นเลขอาราบิกนะครับฝากไปกดติดตามนะขอบคุณจริงๆครับเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ